ไหนดูที่ตำราเป็นไง
อ๋อตำราเหรอคะตำราจะมอบบนเวทีไหมคะ
ท่านนายกให้น้ำลายไหลหน่อยไอ้นี่เรายังไม่ได้ให้ท่านนายกก่อนนะ
ให้ใครคะ ยังยังค่ะ
ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักและได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอลงกรณ์พลบุตร จึงได้จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยร่วมมือกับสถาบันคีนันแห่งเอเชีย เพื่อสร้างหลักสูตรเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Creative Economy Curriculum ซึ่งจะดำเนินการส่งมอบหลักสูตรนี้ให้แก่ผู้แทนในภาคการศึกษาในวันนี้ค่ะ
จึงได้มอบหมายให้กรมทรัพย์สินปัญญา ได้ร่วมกับภาคีพันธมิตร เช่นสถาบัน Kenan Asia ทำการพัฒนา ตำราวิชาการ ในระดับการศึกษาพื้นฐาน ทั้งการประถมศึกษา มัธยมศึกษา การอาชีวศึกษา และการอุดมศึกษา
เพราะฉะนั้น ที่ทำหลักสูตรเนี่ยมันต้องเพิ่มเติมขึ้นมาว่า คนมีความรู้ทางด้าน science มีความรู้ทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะระดับ ระระดับวิศวะหรือระดับอาชีวะก็ตามก็ก็รู้เทคโนโลยีพวกนี้ แต่ที่สำคัญก็คือว่า ทำยังไงที่จะมาผลิตให้เกิด innovation คือผลิตสินค้าแบบ value creation เป็นสินค้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพทางชีวภาพหรือการบริหารจัดการ
ลำดับที่สองขอ ลำดับที่สี่ขอเรียน ลำดับที่ห้าขอเรียน ลำดับที่ คีนันแห่งเอเชียขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีด้วยค่ะ